สามนาทีเป็นของไอติมเชิญเลยครับ
ในเรื่องการศึกษาพรรคประชาชนเราวางไว้สามเป้าหมายครับหนึ่งคือเราต้องการการศึกษาที่มีความหมายที่ช่วยติดอาวุธให้คนเรามีทักษะเพื่ออนาคต สองครับคือเราต้องการการศึกษาที่มีความสุขที่ผู้ปกครองนั้นไม่ต้องทุกข์กับการเรียนที่ไม่ฟรีจริงนักเรียนนั้นสนุกกับการเรียนรู้คุณครูมีความสุขกับการได้สอนและอย่างที่สามคือเราต้องการการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสถานศึกษา หากจะทำให้เห็นผลภายในหนึ่งปีตามโจทย์คำถามนะครับมีสองเงื่อนไขที่ต้องเอามาพูดกันอย่างแรกคือจะต้องเป็นนโยบายที่ไม่ต้องรอการแก้กฎหมายระดับพรบในสภา อย่างที่สองคือต้องเป็นนโยบายที่อาจจะไม่ใช้งบประมาณเลยหรือใช้งบประมาณเพิ่มแค่เล็กน้อยและสามารถบรรจุเข้าทันในกรอบของงบประมาณปีเจ็ดสิบ ภายใต้สองเงื่อนไขนี้ครับพรรคประชาชนจะทำให้เห็นผลลัพธ์แต่อย่างน้อยสามด้านด้วยกันในการศึกษา อย่างแรกคือเรื่องหลักสูตรครับภายในปีแรกรัฐบาลพรรคประชาชนจะมีบทสรุป และเดินหน้าสู่การจัดทำหลักสูตรฉบับใหม่ที่เน้นทักษะสมรรถนะ พรรคประชาชนเราจะนำเอาหลักสูตรที่มีการนำร่องในหลายพื้นที่มาสะสางข้อดีข้อเสียและเดินหน้าสู่การจัดทำกรอบหลักสูตรฉบับใหม่พร้อมกับเครื่องมือการประเมินและการสร้างความเข้าใจกับคุณครูนะครับรวมไปถึงการวางแผนกรอบเวลาชัดเจนในการเผยแพร่หลักสูตรไปในทุกระดับชั้น อย่างที่สองครับเรื่องภาระงานครูนะครับพรรคประชาชนเราจะเอาจริงกับการลด ภาระงานครูที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนเพื่อคืนเวลาให้กับคุณครูและคืนครูให้กับห้องเรียนโครงการนโยบายไหนที่มีความซ้ำซ้อนไม่ก่อประโยชน์ให้กับผู้เรียนเราจะเอาจริงการยกเลิก และงานธุรการไม่ว่าจะการเงินพัสดุเราจะเริ่มเพิ่มจ้างเจ้าที่ธุรการมารับผิดชอบเพื่อให้ครูไม่ต้องเสียเวลาหรือเสี่ยงติดคุกกับงานที่ตัวเองไม่เชี่ยวชาญ อย่างที่สามครับเรื่องสวัสดิการแน่นอนถ้าจะได้สวัสดิการทั้งหมดตามที่พรรคประชาชนเสนอต้องใช้สี่ปีของรัฐบาลในการเพิ่มงบประมาณแต่ในปีแรกครับมีบางอย่างที่เราทำได้เลยสำหรับเด็กเล็กครับศูนย์ถึงหกขวบเราจะขยายเงินเด็กเล็กหกร้อยบาทต่อเดือนจากที่แค่บางคนได้และมีปัญหาการตกหล่นไปเป็นเงินเด็กเล็กทั่วหน้าที่ทุกคนได้สำหรับเด็กประถมมัธยมครับเราจะเพิ่มงบประมาณด้านอาหารและเพิ่มงบในการจ้างนักจิตวิทยาเพื่อดูแลเรื่องสุขภาพจิต สำหรับ นักเรียนม.ปลายที่กำลังสอบเข้ามหาลัยเราจะทำให้การสอบ ที แคส นั้นฟรีครับครอบคลุมทั้ง ที แกต ที แพท และ A-Level และสำหรับนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยครับเราจะยกเลิกกิจกรรมที่ไปบังคับหรือปฏิบัติกับนักศึกษาที่กู้กยศแตกต่างจากนักศึกษาที่ไม่ได้กู้กยศ และท้ายสุดแถมอีกข้อหนึ่งครับภายในปีแรกเราจะยื่นร่างพรบการศึกษาฉบับใหม่เข้าไปในสภา ผมทิ้งท้ายข้อที่สองของคำถามนะครับ ผมเข้าใจว่าหลายคนอึดอัดครับว่าตั้งแต่เลือกตั้งปีหกหกพรรคที่ได้มีโอกาสเป็นนายกไม่ได้ส่งคนของพรรคตัวเองไปบริหารกระทรวงศึกษาธิการ พรรคประชาชนเราให้คำมั่นสัญญาครับว่าเราไม่ได้มองว่าวาระการพัฒนาทุนมนุษย์นั้นสำคัญน้อยกว่าวาระอื่นเราไม่ได้มองว่ากระทรวงศึกษาธิการนั้นสำคัญน้อยกว่ากระทรวงอื่นและถ้าเราได้มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเราจะทำเต็มที่ในการเข้าไปบริหารกระทรวงศึกษาธิการหรืออย่างน้อยวาระสำคัญสำคัญเรื่องการศึกษาทั้งเรื่องหลักสูตรเรื่องภาระงานครูจะต้องมีข้อตกลงที่พรรคร่วมรัฐบาลมาเซ็นร่วมกับเราว่าจะผลักดันร่วมกันให้สำเร็จครับ
หมดเวลา